มาพี่น้อง คลิปนี้พาลุยป่าหาทางออกเด้อบัดนี้ ป่ามันกว้างพี่น้อง หมุนไปหมุนมาหมุนมาหมุนไป จักไปสอดฮูใดแน่ซะแล้วเราอะ บ่ได้มาฮูเก่าเด้นี่ แต่เบิ่งแก้งจางปางทั้งหน้าพุ่นไปเลยบันต่อไป ตอนหน้าบ่มีได้ต้นไม้ปลักหักพังจังสีตอนเข้ามาน่ะ แต่ตอนนี้ต้นไม้ตรักหักพังเยอะมากเลย แสดงว่าบ่ได้มาฮูเก่า อ้าว ไป ลุย ไม่กลัวค่ะ แม่นฮูเก่ากับบ่ย่าน แปนมองได้กูไปหันก็แล้วกันพ่น ไป มองได้ต้นไม้หักทับทางก็อย่าไปที่ละแม่นบ่พี่น้อง มา สิพาลุย พี่น้อง เฮ็ดกับบ่เกตนาเอา ก็ได้ขอดบักใหญ่คือเก่า หลายเนาะ ย่างออกกำลังกายไปเห็นไปเก็บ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 มาได้บักหลายเลย เอา คันตั้งใจหามันบ่ได้เป็นตาพุ่นเหรอ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ป่านี่ใบไม้ทักถม ดูพี่น้องพื้นมันกับแป้นแปน แต่ว่า อุ้ย อุ้ย มาเจอของดีเข้าแล้วให้สิ เย็ด พี่น้อง พี่น้องใจก่อนเจอเห็ดดำนี่กูว่าแล้วหลงป่ามากกูต้องเจอของดี หลงป่ามาเจอของดีเจ้าค่ะ เอาว่างผ่าเก็บเห็ดซัมติละบะเนี่ย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอนางเอกแล้วนี่นี่นี่ โอ้โห ตามหาซะจังเลยเนี่ย เจอจนได้เห็ดดำยายก่อนพี่น้อง เห็ดแตรดำเนี่ยฉันหาเธอจังเลยเจ้าค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นะพี่น้อง ยายก่อนดีใจเด้อยายก่อนเจอเห็ดแตรดำบักหลายเลยจ้าหมองนี้นะ เย้ฉันชนะแล้ว <laughs> ฉันว่าแล้วหลงป่าสิมาเจอของดีพี่น้อง ยายก่อนชนะมันแล้วเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ กูว่าแล้วว่าป้านี่คือเป็นตามีเห็ดแท้ว่าสั่น ฉันว่าแล้วพี่น้องฉันว่าแล้วมันคือเป็นตามีเห็ดอันนี้แท้ใบไม้จังสีพะนะ มีอีหลีแหม เบยสนุกเก็บสันตัวบัดนี้เนาะ พี่น้อง มวนอยู่ผู้เดียวเด้อ บ่ทันเห็นทางออกแต่ว่ากะบ่ย่าน บ่เห็นทางออกกะบ่ย่านจ้า เอาเสียงรถเป็นหลักเนาะ เอาเสียงรถเป็นหลักตัวเนาะพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  เจอได้ยังไงอะพี่น้อง ฉันไม่อยากเชื่อฉันตามหาเขาตั้งหลายวันแล้วนี่ว่าเห็ดดำมันอยู่ไหน ตามจังเลย ผลสุดท้ายได้เจอสมใจ นี่ที่รักค่ะมันอยู่ตรงนี้ โอ้ย เก็บกองไว้ซะเกินพี่น้อง มันเกิดตะเหิงเราเนี่ย มันไก่สิไหวเบ่เราได้นี่เนาะ นะ นะพี่น้อง พี่น้อง มาเดินป่าสวยงามค่ะ ต้นไม้สวยสวยมึงดู พี่น้องป่าเห็ดป่าหาวเห็ดกับบ่อืดมึงดูมึงดูมันงามอีหลีเด้อล่ะเนาะพูน พูน ไปแล้วจ้า พี่น้องมาเจอเห็ดอิโนกิค่ะ เต็มเลยค่ะ ที่รักทุกคน เก็บกลับบ้านด้วยไหมล่ะ สวยๆเลยนะคะ ดูสิ พี่น้องเก็บกลับบ้านไปหมกน้ำเนาะจ้า ต้นนี้หลายๆไหมคะ เนี่ย ดูสิคะ เดี๋ยวยายกรขากลับเนาะ ขากลับเราเก็บเห็ดอันนี้กลับบ้านด้วยนะ นี่ค่ะ เนี่ย เนี่ย โอ้โห เก็บกลับบ้านที่คะสวยอย่างนี้ เดี๋ยวขากลับเก็บกันจ้า อิโนกิสวยๆนะคะ พี่น้องเห็ดเกิดสวยๆจ้า อย่างสวยเลยพี่น้องฉ่ำน้ำมากเลยอะนะดูสิ นะคะ แต่อันนี้ คงทำยาไม่ได้นะคะ เฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้องเอามาให้เบิ่งซื่อเด้อค่ะ มันงามจ้ามึงดู ป๊าดเกิดงามอีหลีอีหลอนี่ไหมค่ะ มันฉ่ำน้ำมันไม่ใช่เห็ดยานะคะ หรืออาจจะทำได้ยายกรไม่ทราบนะคะ เอามาให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะ นะเขาเกิดขึ้นมาอย่างสวยเลยอ่ะ จับถอนดอกนี้ลองดูสิเป็นไง เขาฉ่ำน้ำเหมือนกับเห็ดหูหนูเลยท้องเห็ดเนี่ย หรือมันจะกินได้ก็ไม่รู้นะเพื่อนๆนะ ดูเกิดอย่างงามเลยจ้ะค่ะ อุ้ยดูสิ เขาขึ้นมาอย่างสวยงามเลยอ่ะอุ้ยลมแห้งพี่น้อง สวยงามมากนะคะ เต็มไปหมดเลยนี่ กินได้ไหมน่ะ โอ้ ส่วนนี้ยังงามค่ะ ดูค่ะว้าวเกิดได้เกิดดีเท่าไหร่ สวยมากเลยค่ะ มุมใดกับมุมใดพี่น้อง เห็ดสวยๆเด้อจ้า เอาเห็ดสวยๆมาให้ชมจ้า ดูต้นไม้ในป่าชื้นนะคะพี่น้อง ทุกต้นนะจะเกิดเป็นสีขาวอย่างนี้ เกิดจากความชื้นจนเกินไปนะคะ ฝนตกทุกวัน ความเย็นนะคะ ทำให้ต้นไม้พวกนี้นะคะ ต้องเกิดอันสีขาวๆเนี่ยนะคะ เป็นหมดเลยค่ะเนี่ย ป่านี้เป็นหมดทั้งป่าเลยนะคะ แล้วมันก็มีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้พวกนี้ด้วยนะฉันว่า เพราะว่าเขามาแย่งอาหารเนาะ เขามาแย่งอาหารของต้นไม้พวกนี้เขามาเกาะนะคะ มันเป็นสนนะคะ เหมือนกับสาหร่ายตามต้นไม้เนี่ยนะคะ ดูแล้วก็แบบ ก็สวยไปอีกแบบนะเพื่อนๆนะ เนาะแปลกหูแปลกตาดี สวยอีกแบบ นี่ เต็มไปหมดเลยค่ะป่านี้เกิดทุกอันเลยอะ่ะ แล้วเขาก็มีความสวยงามในตัวของเขาด้วยนะเพื่อนๆนี่ดูสิ เนี่ย ต้นไม้ปะการังนะคะ เกิดบนต้นไม้นะคะ มาอาศัยพืชอื่นอยู่ มันก็ นะ เนี่ยน่ารักไปอีกแบบนะที่รักนะ ไปค่ะ มาถึงอีกโซนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นป่าที่สวยงามค่ะที่รัก ชาว YouTube kanyakorn 29 นะคะ เดินมาเดินมาเดินมาเรื่อยๆ ผลสุดท้ายเราก็มาถึงป่าที่สวยงามเจ้าค่ะ อยู่บนภูเขาเลยนะคะ ตอนนี้ยายกรอยู่ที่สูงมากค่ะ ให้เพื่อนๆชมช้าๆนะคะ อากาศดีมาก ฝนลินๆหน่อยๆนะคะ อากาศชื่นนะคะ เห็ดกะหลายพี่น้องยายกรเจ๊โอเบิร์ดดอกจ้า ยามใส่พ่อใต้เห็ดพี่น้องเห็ดขาเหลืองเด้อค่ะ หรือว่าเห็ดเฮิร์ดนะคะเพิ่นเอิ้นเห็ดเฮิร์ดจ้า ป่านี่เห็ดหลายหลายพี่น้องป่าก็สวยสวย มึงดูค่ะ ยายกรเดินเข้ามาลึกมากนะคะ โอ้ยฝนลิ่นปล่อยๆค่ะที่รัก อากาศมันช่างสดชื่นจริงๆเลยนะคะ อยู่บนโขดหินสูงสุดของป่านี้เลยนะเนี่ย คิดว่านะมีป่าไอ้มีโขดเดียวนี่สูงกว่าเพื่อนนะคะ เห็ดกะ เก็บแบบยิงๆเลยเนาะค่ะ เอาแต่ดอกสวยๆจริงๆค่ะ เขาเยอะมากนะคะเห็นไหมคะมันลงภูเขาลงไปโน่นพี่น้อง ยี่ก่อนสิมาตามล่าหาเขากวางนะคะ จะโชคดีไหม อยากมาหาเขากวางป่าซะแล้ว มาลุยป่านะคะอู้